วันนี้ความกังวลใจของผู้หญิงที่รักสุขภาพจะหมดไป ด้วยผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร F ทู ที่มีส่วนผสมของกลูตาไทโอน เบต้าคลูเคน ที่จะคืนความมั่นใจให้ผู้หญิงกลับมาสวยใส ผิวขาวอมชมพู ร่างกายฟิต กระชับ และไร้กลิ่นอับจากจุดซ่อนเร้น สนใจโทร ศูนย์ แปด สี่ แปด สอง แปด สี่ สอง หนึ่ง ห้า โอกาสดีสำหรับผู้ประกอบธุรกิจด้านความสวยความงาม ธุรกิจร้านขายยา หรือธุรกิจอื่น ๆ ที่ต้องการเป็นตัวแทนจำหน่าย เพียงเข้าร่วมในโครงการ ผู้หญิงดูดีเพราะมี F ทู คุณจะได้รับสิทธิประโยชน์มากมาย อาทิ ไม่ต้องลงทุน ขายง่าย รายได้ดี มีสวัสดิการ จัดโปรโมชั่นส่งเสริมการขายตลอดทั้งเดือน ประชาสัมพันธ์สินค้าให้ผ่านช่องฟรีทีวี อีกทั้งมีโอกาสลุ้นรางวัลมากมาย โดยไม่มีข้อผูกมัดใด ๆ ทั้งสิ้น สมัครเข้าร่วมโครงการฟรีโทรเลย คุณพงพัฒน์ ศูนย์ แปด ห้า หก สาม เก้า เก้า สี่ สาม สี่ คุณพิมพ์อ่อน ศูนย์ แปด เก้า สอง แปด หก ศูนย์ หก เจ็ด สาม คุณกิติศักดิ์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด เจ็ด เก้า เก้า สอง ศูนย์